สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนลำนางรอง ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยว ทุกครั้งที่มาสระแก้วนะครับถ้ามีเวลาก็จะมาแวะนะครับกลับจากสระแก้ววันนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเขื่อนลำนางรองด้วยกันนะครับกับบรรยากาศหาดลำนางรองที่สวยไปไปชมด้วยกันครับ นี่เดี๋ยวดูข้อมูลเขื่อนก่อนนะครับ เขื่อนลำนางรองก่อสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองสามนะครับ แล้วเสร็จปีสองห้าสองห้านะครับนี่ก็มีร้านอาหารที่นั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีที่นั่งเล่นนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามีที่นั่งเล่นหมดนะครับริมหาด แล้วก็มีร้านอาหารด้านบนนะครับเราสามารถสั่งแล้วมากินตรงหาดได้ นะครับผมมาครั้งที่สามนะครับวันนี้มีร้านสวัสดิการขนมขบเคี้ยว แล้วก็แพอาหารตรงนู้นนะครับมีหลายร้านเลยตรงไปข้างหน้านะครับ แม่ค้าน้ำตรงนี้มีทางเข้ามานะครับ นี่เป็นวันธรรมดาถ้าวันหยุดคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปชมหาดกัน กว้างๆเลย โอ้เย็นสบายนะครับนั่งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ง่วงนอนเลยพอมาถึงนะครับขับรถ มาจากสระแก้วแล้วก็มายืดขานะครับมานั่งพักผ่อนทานข้าวที่นี่นะครับ กับบรรยากาศชิลๆสบายๆเดี๋ยวเป็นบรรยากาศวิวอย่างเดียวนะวันนี้พามาชมนะครับหลายครั้งที่ผมได้มาถ่ายที่นี่ก็เห็นท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจนะครับในการรับชมนะครับสถานที่ตรงนี้ดูแล้ว เอ่อ มันมันเป็นสถานที่ที่ว่าจอดพักรถที่ผ่านมาเส้นนี้ก็จะมาดินโนนดินแดงถ้าเจอจุดตรงช่วงพักรถก็เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ เย็น ทางนี้มี เต็นท์ด้วย มี ร่มให้พักนะครับก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆชายหาดนะ แล้วก็มีเช่าอุปกรณ์ได้เล่นน้ำนะครับเป็นเสื้อ เสื้อชูชีพ เป็นห่วงยางนะครับให้เช่านะครับแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องถ้าเข้ามาก็มาถามดูแล้วกันนู่นแพ นะครับต้นไทรก็สวยเนี่ยร่มไทรเราอยู่ใต้ร่มไทรเป็นศาลาพักนั่งทานข้าวนะครับได้นะครับ พักรถเดิน ผ่อนคลายนะครับมาถึงตอนเย็นก็จะสวยนะครับ
สันเขื่อน
เช้ากับเย็นน่ะน่าจะสวยมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามากลางวันตรงนู้นสันเขื่อน สวย สามารถเดินเข้าไปได้นะครับแต่ว่ารถผ่านไม่ได้เราไปเดินถ่ายรูปกันได้แล้วถ่ายลงมาหาตรงหาดลำนางรองได้นะครับ สวยงามนะครับ น่าจะสี่ปีที่แล้วที่ผมมาไม่มีไม่มีน้ำแบบนี้นะแห้งเลยนะครับ นี่ก็คือน้ำเยอะนะครับเป็นสามารถเล่นได้นะครับโอ้สวย เย็นสบายนะครับ น่าสนใจนะครับมาผ่อนคลายวันหยุดได้นะครับ กับบรรยากาศเขื่อนลำนางรองนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้สบายมากเลยเพราะว่าคนไม่เยอะนะครับแต่สบายกับผมสบายกับนักท่องเที่ยวนะแต่ว่าแม่ค้าที่นี่ก็จะสบายหรือเปล่าแม่ค้าก็ชอบคนเยอะนะ <laughs> มาถึงก็มาอุดหนุนแม่ค้าที่นี่ได้นะครับเพราะว่า เป็นที่สังสรรค์ได้อ่ะจะเป็นที่รับประทานอาหารได้ร้านใหญ่เรารองรับได้เยอะนะครับนู่นมีแต่ร้านอาหารโซนนู้นเลยนะครับ สวยงามนะครับ นะครับเขาก็จะมีป้ายรณรงค์ ใส่เสื้อชูชีพ เนี่ยนั่งผ่อนคลายเล่นตอนเย็นได้นะครับออกกำลังกายได้นะครับที่จอดรถก็สะดวกสบายด้านบนนะครับ ต้นไม้สวยๆเนี่ยตอนนี้เรามาฤดูฝนนะดูรากไทร นะครับ มาเป็นหมู่คณะที่พักที่นั่งเยอะแยะถ้ามันเต็มตรงนี้เราก็ไปปูเสือนั่งในหาดนี่ได้นะครับนี่มีเสือก็เช่าด้วย สวยงามนะครับโอ้ เย็นดีมากนะครับ
อากาศดีมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านด้านล่าง ดู
ลมพัดเย็น
น้ำ ดูน้ำในเขื่อนลำนางรอง มีเรือด้วย
แต่ก่อนมันเหมือนไม่มีทรายเนาะ
ไม่ไม่มันมันอยู่
ใช่ไหม
ลึกๆเลยที่เราเดินไปตรงนู้นนะน้ำน้ำเดินไปไกลมากเลยแต่เดี๋ยวนี้
เออ
แต่ละปีมาก็ ตอนที่เรามาปีนี้น้ำเยอะน้ำจะถึงฝั่งตรงนี้เลยเป็นเป็นหาดสวยงามเลยมีทรายเล่นด้วย
ก็ยังว่า
เออ
เหมือนเราเคยมามันไม่มีไม่เห็นทรายนะ
ครับ โหถ้ามาวันหยุดน่าจะขึ้นกว่านี้นะนี่เรามาวันจันทร์น่ะวันจันทร์เขาก็ทำงานกันหมดแล้วอ่ะ อ่านี่คือบรรยากาศ
เลยเราจำไม่ได้นะ
โอ้เสียงคลื่นซัดสาดมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลาแต่บางทีไม่มีเธออ้าว
อืม
พี่ปูพี่ปูนะครับ มันเป็นธรรมชาติเนาะมาเห็นคลื่นแบบนี้ก็มันดูแล้ว
โอ้ยเอ้ยแต่ว่า
เออ
จำจำได้ว่าเคยผ่านอยู่นะ
เคยเคยหินน่ะหินที่เราเคยเคยผ่านเคยถ่ายเออเคยถ่าย
นะ เคยนั่ง เคยถ่าย
อืม
ไปตรงกลางๆนู่น
ครับ ก็เดินไปตรงกลางไปถึงนู่นน่ะนะช่วงที่ไม้นู่นน่ะ
อืม ตอนตอนนั้นน้ำมันลด
อืม ครับ อ่า พักรถพักร่างนะครับมาตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้มือกล้องหมุนหมุนรอบด้านแล้วผมจะเดินหมุนกล้องนะครับให้เห็นบรรยากาศตรงนี้คือ แพร้านอาหารนะครับน้ำน่าจะถึงตรงนู้นเพราะว่าเขายกแพขึ้นนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวมือกล้องหมุนตามหน่อยครับหมุนหมุนตามที่ผมเดินหน่อยนะหมุนหมุนหน้า ด้านนี้เป็นที่นั่งเล่น นะ ริมหาด ฝั่งนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับเราสามารถ เสพบรรยากาศได้แบบสุดๆกับ ความเย็นของไอน้ำที่หาดลำนางรองที่เขื่อนลำนางรองนะครับตรงนี้เขาเรียกหาดเนาะ แต่ตัวเขื่อนก็นู่นน่ะเรียกทั้งหาดเรียกทั้งเขื่อนแหละเพราะว่าเห็นป้ายนะ รีวิวตามป้าย อ่าดูหมุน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 อ่าหมุนตามมาหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็น บรรยากาศ เผื่อใครอยากมาได้พักรถ ได้มาท่องเที่ยวในวันหยุดพาลูกพาหลานหรือพาครอบครัวมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับหลบร้อนนะครับก็มาที่นี่ได้นะครับ อ่านะครับสวย อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเขื่อนลำนางรองที่ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
ทะเล เห <laughs> มือนห้วยทะเล <laughs> อ้าว โอ้โหล่วงจริงครับล่วงจริง ล่วงจริงล่วงจริง <laughs> เหมือนไม่ได้ล่วงจริง อ่า